สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี้เราจะมา รีวิวไฟฉายคาดหัวนะครับ Cyfrost H02A หลอด Luminous SST-20 นะครับ รุ่นนี้จุดเด่นก็คือใช้แบต 18650 แบบเปลี่ยนได้นะฮะ ถอดตรงนี้มันจะมีรูเสียบ Type C อยู่สำหรับชาร์จ กับตัวไฟฉายซึ่งก็เปลี่ยนได้แต่ไปชาร์จด้านนอกจะสะดวกกว่านะครับ ไฟฉายรุ่นนี้ก็ สว่างแจ้งไว้ประมาณ 1,400 เศษ 1,400 ลูเมนเศษๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน จุดเด่นอีกอย่างของไฟฉายอันนี้ก็คือน้ำหนักเบา 44 กรัม รวมแบตเตอรี่ก็อาจจะ 50 นิดๆนะฮะ 50 นิดๆ 50 กรัมนิดๆ เวลาเราเปิด เนี่ยนะครับ มาดูระดับ แสงที่สว่างนะครับ อันนี้คือสว่างสูงสุด ค่อนข้างสว่างนะครับ ลูกเล่นอันนี้ก็คือไฟฉายคาดหัวรุ่นนี้เนี่ย เวลาปิดจะไม่เหมือนไฟฉายคาดหัวทั่วๆไปนะครับ ดูการปิด มันจะค่อยๆหรี่ลง เปิดก็ค่อยๆ หรี่ขึ้นนะฮะ มันลักษณะเห็นภาพเหมือนในรถ ญี่ปุ่นรุ่นใหม่ๆ เวลาปิดประตูไฟหรี่ในรถจะค่อยๆเบาลงแบบนั้นนะฮะ อันนี้คือลูกเล่นที่เขาทำมาค่อนข้าง ดูดีเลยนะฮะของรุ่นนี้คือมันไม่ปุ๊บเปลี่ยนปุ๊บ ทันทีอะไรแบบนี้ แล้วก็ ไฟแบบติดค้างเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 4-5 step พอเรากดค้างเนี่ยมันจะค่อยๆหรี่ลงนะฮะ ประมาณ 4 step อันนี้คือจะเบาสุด step สุดท้ายพอเรากดอีกทีมันก็จะปิด ฮะ กดอีกทีมันก็จะเป็น memory จำอยู่ที่โหมดสุดท้าย ซึ่งไฟฉายคาดหัวทั่วไปไม่ค่อยมีนะฮะ memory แบบนี้หายากครับที่จะเป็น memory เขาค่อนข้างพิถีพิถันทำมาดีเหมือนกัน driver ของรุ่นนี้ ถึงแม้หลอดเนี่ยความสว่างก็สว่างอยู่แต่ไม่เท่า ที่ผ่านตาไม่เท่า SST-20 ที่ใช้กระแสสูงๆจริงๆนี่แสงไม่ได้เท่านั้นนะฮะ แต่ก็ถือว่าสว่างพอสมควรสำหรับสองหลอด แล้วลูกเล่นอีกอย่างก็คือสมมุติเรา ปิดลงที่ระดับแสงเนี่ยประมาณระดับ 4 ซึ่งไม่ค่อยสว่างฮะ ปิดลงอย่างเงี้ยแล้วเรากด double click มันจะกลายเป็นโหมดเหมือนเทอร์โบฮะสว่างสุดขึ้นมาทันที นี่นะฮะ สว่างปุ๊บขึ้นมาทันทีเลย แล้วพอกดอีกที ปิดเลยนะฮะ แต่ถ้าเรา เปิดจากโหมดMemory ล่าสุดก็คือระดับ 4 เนี่ย แล้วกดเทอร์โบให้มัน เปิดที่สูงสุดเนี่ยปุ๊บ มันก็จะสว่างสูงสุดเลยแต่ถ้ากด อีกหนึ่งคลิก มันจะหรี่ลงมาอยู่ที่ระดับ 1 ที่เมื่อกี้ที่เป็นโหมดตั้งต้นของ ไฟฉายรุ่นนี้ที่มันจำได้นะฮะเนี่ย กดอีกที เนี่ยนะครับ อันนี้ ระดับ 1 กดปุ๊บสว่าง กดหรี่มา จะหรี่ขึ้นมาที่ระดับ 1 ใช่ไหมฮะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันจะเป็นแบบนี้ กด double click ทีจะเทอร์โบ กดอีกทีหรี่ลงมาก็จะหรี่ลงมาที่ระดับ 1 นะฮะ แต่ถ้าเราปิด ไปเลยเนี่ย แล้ว double click แบบเทอร์โบ มันก็จะสว่างปุ๊บ พอกดอีกทีมันจะดับเลย ไม่เหมือนกับเริ่มต้น ที่ default ที่โหมด 1 อันนี้ default โหมด 1 นะครับ ก็ค่อนข้างสว่าง เดี๋ยวผมจะ ปรับให้มันเป็นโหมดสว่างสุดนะฮะ อันนี้จะสว่างสุดแล้ว ความสว่างก็ประมาณ 1,400 แต่ถ้าดูที่สายตาเนี่ยน่าจะหย่อนอยู่ น่าจะ 1,200 1,300 เท่านั้นนะฮะ แต่โรงงานแจ้งไว้ 1,400 จากการ test ของเขาในโรงงานนะฮะ ใช้จริงข้างนอกก็คงจะต้อง drop ลงไป เนี่ยความสว่างสูงนะฮะ แล้วใช้ได้ก็ ค่อนข้างทนด้วยจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คืออย่างที่บอกคือเปลี่ยนแบตได้ ความสว่างก็ไม่น้อยนะฮะถ้าไป ในป่าหรืออะไรนี่ ถือว่า เพียงพอความร้อนก็จะน้อยกว่า พวกหลอดรุ่นที่แรงกว่าพวก SST 40 แบบนี้นะฮะ แล้วเรามาดูโหมดกระพริบกันนะฮะ โหมดกระพริบนี่ ผมจะปิดก่อนจะใช้วิธี double click นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ double click double click อีก มันจะกระพริบแบบนี้ฮะกระพริบถี่ยาวนะฮะ ถ้ากดอีก2ทีก็จะเป็นแบบลักษณะ SOS นะฮะ กดอีกทีมันก็จะเป็นแบบ กระพริบทีเดียวเหมือนให้สัญญาณในระยะไกลนะฮะปุ๊บ ปุ๊บอย่างนี้นะฮะ ก็กดอีกทีนี้ก็จะปิดนะฮะ เนี่ยฮะโหมดเปิด ทั้งหมดของไฟฉายรุ่นนี้ ที่ใช้หลอด SST 20 ก็ถือว่า ความสว่างการใช้งานถือว่า ใช้ได้เลยฮะ ถึงแม้ว่า ศักยภาพจริงๆของหลอดรุ่นนี้เราใช้กระแสสูงๆแบบ ไฟฉายจับถือที่เขาปรับกระแสให้ ใช้ความสว่างสูงสุดของรุ่นนี้ได้มากกว่านี้นะฮะอันนี้ต้องบอกว่าได้มากกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นไฟฉายคาดหัวที่ การใช้งานความสว่างก็ พอเพียงพออยู่ครับ ถ้าอยากจะได้สว่างกว่ารุ่นนี้ ก็มีฮะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันใน ครั้งต่อๆไปอันนี้เรา รีวิวกันใน สนามบ้านอะไร คร่าวๆกันไปก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ลงป่าลงสวนนี่จะลองให้ดูกันอีกที นะฮะอันนี้ให้ดูกัน คร่าวๆของ ตัวแรง การปรับแรงสุดของ H02A SST 20 นะครับ ก็ผม เต้นะฮะก็วันนี้จบ การรีวิวไฟฉายคาดหัว Cypros รุ่น H02A รุ่นหลอด SST 20 ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวมีอะไรเรา มาจะ อัปเดตกันใหม่หรือว่าได้รีวิวที่แปลกตากว่านี้ก็จะมาทำให้ดูกันใหม่ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ